Are you ready? Let's play!
ตกลงชื่อโบสถ์อะไรนะ
ซันตามาริโอมาบโดนี่ เต็ม10ให้100อ่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันบนสะพานนะคะ มีของขายบนสะพานเต็มเลยนะคะ แบบน่ารักมากเลยได้ชอบสะพานนี้มากๆเลยมันโรแมนติกมากพาเที่ยวในค่ะรายการทัวร์คุณกรณ์
ข้างหลังก็จะเป็น
ด้วย
Arno River นะ ก็เป็นแม่น้ำหลักของ Florence นะครับ
พินอคคิโอมาจากเมืองนี้เหรอคะไหนเล่าหน่อยค่ะ
พินอคกิโอนะครับก็เป็นการ์ตูนเด็กที่เขียนโดยนักเขียนชาวฟลอเรนซ์นะครับคาร์โล โคโลดีนะครับในปี 1883 แต่ก็มาดังพลุแตกตอนที่ดิสนีย์เอามาทำการ์ตูนในปี 1940 เพราะฉะนั้นพินอคกิโอก็ถือว่ามี original มาจากฟลอเรนซ์นั่นเองครับ
ตอนนี้เราก็ถึงโบสถ์อันนี้นะคะ เป็นโบสถ์หินอ่อนทั้งหมดเลย สวยมากๆ เป็นสไตล์กอธิกนะคะ โบสถ์นี้ชื่อว่าซันตามาเรียเรเบร
Santa Maria de Fiore หรือว่าเป็นภาษาอังกฤษก็คือว่า Saint Mary of the Flower นะ
Saint Mary of the Flowers
ก็อายุประมาณ 700 ปี เริ่มสร้างแต่ปี 1296 อะไรประมาณนี้
นี่นะคะโบสถ์นะคะจะเป็นหินอ่อนนะ สีขาวแล้วก็สีเขียว marble นะคะ เป็น Italian marble นะ สวยมากๆเลย คือริต้าตกหลุมรักโบสถ์นี้มาก เพราะว่าสีมันแบบ สีมันตัดกันระหว่างขาวกับเขียวเข้มอ่ะ สวยมากๆ
หนึ่งในไฮไลท์ของ Florence นะ ใครที่มา Florence ก็อย่าลืมมาที่นี่นะครับ เป็นโบสถ์อยู่ตรงกลางก็สวยมากคือ Architect นี่ก็จะเป็น Gothic style นะ ดู detail แบบ super detail แกะสลักหินอ่อนสวยมากนะ
สวยงามมากจริงมากี่ครั้งก็ไม่เบื่อเลยอ่ะ สวยมากๆ ความสวยงามของกอธิกเนี่ยรายละเอียด detail มันเยอะมากๆเลยนะคะเมื่อเราสังเกตรูปปั้นต่างๆตามขอบประตูลายบัวอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมีรายละเอียดสวยงามมากๆเลยคือมากี่ครั้งก็รู้สึกมัน Amazing มากๆ ก็อยากให้มากันนะคะ
ใครมา Florence ก็อย่าพลาด อันนี้ก็เรียกว่าเหมือนเป็น Duomo ของ Florence ตกลงชื่อโบสถ์อะไรนะ
ซันตามาริโอมาบโดนี่ ซันตามาเรียช่างมันเถอะ
อุ้ย เอ้าพี่พัดเอาอะไรมานะ
ชอบไหมกวินของเล่นใหม่ มามิถอดเสื้อผ้ากองซ้อนกันไว้ จากนั้นก็สวมเสื้อคลุมลายดอกไม้ ชอบไหมกวิน
Are you ready? Let's play! W, X, Y, and Z. We found letters A.
ลีโอนาร์โด ดาวินชีนะก็เป็นคนอิตาเลียนที่ดังมากที่สุดคนหนึ่งของโลก เพราะว่าเขาเป็นทั้ง painter เป็น sculptor เป็น engineer เป็น architect นะฮะจำภาพโมนาลิซาได้ไหมเขาเป็นคนวาดนะ
ออกแบบอาวุธสงครามด้วย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เนี่ยนี่เขาคิดค้นพวกเครื่องบินนี่เขาคิดค้นหมดเลย อันนี้ก็คือจะมาจาก drawing ของเขาทั้งหมดเลย
ใช่
อันนี้เครื่องอะไรคะ
ต้นแบบของใบพัดเฮลิคอปเตอร์
อันนี้เครื่องอะไรอะคะเบบี
เครื่องที่ใช้ก่อสร้างซันตามาเรียเดฟิโอเรเมื่อกี้ไงก็คือนั่งร้านแหละ สมัยก่อนมันไม่มีอุปกรณ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมในการทำขึ้นไปทำหลังคาโบสถ์ก็ต้องเป็นนั่งร้านนี่คือเป็นนั่งร้านโบราณนี่นะครับนะฮะ
ซื้อหนังสือให้กวินนะปลูกฝังให้ลูกเป็นคนรักการอ่านนะ แล้วอันนี้ก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับเครื่องจักรของดาวินชีด้วยเหมาะมากๆเลย ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลอีสเตอร์นะ ก็จะมีไข่น่ารักน่ารักเต็มเลย โอ้ยน่ารักมาก เขาทำเก่งมากเลยนะคะ อันนี้ทำจากช็อกโกแลตหมดเลย
ใครที่ชอบช็อกโกแลตนะรสนี้อร่อยมากนะ เป็นแพรนะ เอเชียไม่มีหาเท่าไหร่ก็ไม่มีซื้อได้ที่นี่เท่านั้นนะครับ
ร้านนี้แนะนำนะ แล้วข้างหลังเนี่ยเขาทำเป็นกิมมิคช็อกโกแลตลาวาเห็นไหมคะ โอ้โห อันนี้เขาบอกว่าเป็น best seller นะ
It's hazelnut with our chocolate spread on top.
อ๋อ พรุ่งนี้มาอีกแล้ว มายืนรอเปิดแล้วครับ ก็อยู่อิตาลีนะเขาต้องกินเจลาโต้นะ
เผื่อใครอยากตามมา
เพราะว่าเป็นหนึ่งในของขึ้นชื่อของเขานะ Homemade Italian Ice Cream ทีนี้ขอมา repeat อีกรอบนะ ความเจ้มจนของเขา
อือหือ
อันนั้นคือหวานเลย
อร่อย
ให้กี่คะแนนร้านนี้
ให้9 คะแนน
อีกหนึ่งเก็บไว้ทำไม
เก็บไว้ก่อน สีถังมันมากเลยนะคะ ดูผู้ชมแถวหน้าสิ โอ้โห โอ้โห
สวยเนาะ อันนี้ชื่อโบสถ์ซันซาบาโตเร่นะ ถ้าใครที่มาที่ Florence แล้วอยากมาดูก็แวะมาดูได้นะ งาน fresco บนเพดานอะไรสวยมากเลย
วันนี้นะคะเรามา
มาแก้มือจากมือเมื่อคืนนะ
แก้ม เขาบอกว่าดังมาก นี่ร้านนี้ค่ะ เราถึงแล้ว อร่อยมาก อันนี้ใส่อะไรคะอันนี้
อันนี้
แล้วก็อะไรแยม
น่าจะแจม
ไปสวรรค์กันเลยดีกว่าเนาะ
อันนี้ดีมาก Oh my god
มันอร่อยมาก เต็ม10ให้100อ่ะ อร่อยมาก
ให้ยกจานเลียได้วันนี้เลีย อันนี้คือดีมาก ให้10 ดาว ชีสเค้กให้7บูราต้าให้10พาสต้าให้8ให้ภรรยา
ทำไมอ่ะ
10รัก
<laughs>
วันนี้ หนาวมากนะครับ
หนาวมากวันสุดท้ายแล้วนะที่เราอยู่ที่ Florence ก็เดี๋ยวไปดู museum
ก็เป็นหนึ่งใน museum ที่เขาบอกว่าดีมากใช่
ดังที่สุด
อันนี้คือหน้า museum นะครับ เขามีแข่งวิ่งมาราธอนด้วยนะวันนี้ ซื้อตั๋วมาแล้วนะครับ สิ่งที่ดีใจที่สุดคืออะไรครับ เพราะ
เขาก็จะถามว่าเราเป็น student หรือเปล่า
เราอายุต่ำกว่า 21 หรือเปล่า แล้วก็บอกว่าอายุต่ำกว่า 40 ได้ไหม
เราดีใจอะค่ะ เขามองว่าเราดูเด็กเราเลยอยากจะแชร์
<laughs> นั่นแหละคือประเด็น ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Palazzo Vecchio สำเนียง
Palazzo Gecko
Vecchio
Vecchio
ก็คือเป็น Town Hall ของฟลอเรนซ์นะ
Town Hall คืออะไรคะ
ศาลากลางเมืองอะไรเงี้ยครับ
แต่เป็นศาลากลางที่เป็นวังเก่า
น่าจะเป็นวังเก่าเพราะ Palazzo แปลว่า Palace ที่นี้นอกจากนั้นก็คือจะมี
มี sculpture
sculpture David โดย Michelangelo นะ แต่เป็นไม่ใช่เป็น original one นะ เป็น copy นะ ดู detail นะ นี่คือไม้แกะหมดเลยนะ Chapel นะ เป็นโบสถ์
อยู่ในพาลัซโซนี้นะ
สำหรับคนที่ชอบดูงานสถาปัตย์เนาะบีบีแล้วก็รูปปั้นสวยๆนะ
อืม
ภาพวาด
อืม
เพดานสวยๆนะ ต้องมาจริงๆ เพราะว่าฟินมาก คนที่แบบชอบงานแบบนี้ต้องมาดูเพราะรายละเอียดเขาวิจิตรมากสวยงามมาก
ใช่ ตั้งอยู่ที่ Piazza della Signoria
นี่เป็นร้านสุดท้ายแล้วของเมือง Florence นะคะ
Navigator สาวเดินนำทางอยู่ อันนี้เราอยู่ตรงนี้เราเลยมาแล้วเราต้องถอยกลับไป
ใช่ทำไมเราไม่ใช้ Google เราไม่ใช้ GPS Google ก็มีนี่เราหลงทางกันงงมากเลย
ใกล้ถึงยังครับ
ใกล้ถึงแล้ว 10 เมตรค่ะ
ภรรยาจะสั่งแล้วเขาบอกไม่ให้สั่งแล้วนะ
เขาไม่ให้สั่งบอกว่าเยอะเกินไปเขาไม่ให้สั่งเขาเห็นว่าเราเป็นคนตัวเล็กๆผอมๆสองคน
บูรัตต้าสดสดจุกจุก
เยอะมาก
ทานทั้งคำอย่างนั้นเลยเหรอทำไมคำใหญ่มาก
ยังไม่จบ นี่นะคะ เส้นปีซี่นะคะ เส้นของที่นี่เลย
เป็นไงครับ นอกกี้กับเป็นแบบ crispy bacon นะครับ
ชีสเหนียวนุ่มหนึบหนับ ยังไงคะ
ดีมาก
แล้วเราก็check out ออกจากโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะไปต่อที่ปารีส bye bye Florence นะคะ แล้วก็ bye bye คุณผู้ชมด้วย ฝากตามเราสองคนต่อที่ปารีสนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามเราสองคนนะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe เราด้วยนะคะ subscribe กันเข้ามาเยอะๆ
Arrivederci.
bye bye ciao bye อร่อยมาก
Ciao.